เสร็จแม่งไม่เสร็จ
สวัสดีครับ
ได้อีกก็แต่งด้วย
ผมนายอนุสรณ์ พามสุพร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4จะมานำเสนอ ทฤษฎีองค์ความรู้ ที่เรียกสั้นๆว่าต๊อก มีชื่อเรื่องว่า เพลงโลกละคร ในปัจจุบันมีอิทธิพล วัตถุซึ่งพร้อมเข้ามาครอบงำ ทำลายสมบัติ
ตาแกงยาเขาร้อง
อันล้ำค่าดังกล่าว แต่ว่าไม่มีอิทธิพลวัตถุ จะเป็นเลวร้ายไม่ ถ้ามีรากฐานจิตใจอิสระ
แฟนมึงไปแน่เนี่ย
จึงย่อมมีวิธีการเปลี่ยนแปลงปรากฏอยู่ในภายนอกตัวเอง ให้เห็นได้สองด้านเสมอ อีกทั้งยังรู้ความจริงด้วยว่าด้านที่อยู่ในรากฐานจิตใจของตน เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด
เต้ใส่กูมากไหม
ถ้าสามารถรักษาด้านที่เอาไว้ ให้มั่นคงอยู่ได้ตลอดไปย่อมมีโอกาสที่พัฒนาสติปัญญาของตนเองให้มีความเฉลียวแสลงและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังที่ได้เคยขึ้นบทความเรื่องหนึ่งเอาไว้ว่าใน อดีตโดยตั้งชื่อเรื่องว่าถ้าสังคมไม่ตกต่ำก็ย่อมไม่มองเห็นปราชญ์ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการที่สังคมไทยเกิดปัญหาหนักแต่คนเราควรมองให้เห็นเป็นโอกาสในการเรียนรู้ความจริงจากใจตนเองให้มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังนั้นเพลงโลกละครจึงหมายถึง ศิลปะในการดำเนินชีวิตจึงมีความลุ่มลึกสัจธรรมอันเหนือกว่าเพียงการแสดงออกถึงงานในด้านศิลปะไม่ว่าจะปรากฏออกมาในรูปแบบใดก็ตาม ยิ่งกว่านั้นน่าจะหมายถึงการนำปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ให้ดีที่สุด
แก้มเจอใครไม่รู้วะ
กับผมนายอนุสรณ์ พามสุพรขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไหน